รีโนเวทห้องสวยๆไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ผู้หญิงคนเดียวอย่างเราก็ทำได้ จะมีขั้นตอนอะไรบ้างไปดูเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เป็นขั้นตอนของการเตรียมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกาวผงซูเปอร์ เอ็ม ดี ค่ะ กาวลาเท็กซ์ แก้วน้ำ ถังผสมกาว แปรงทาสี ลูกกลิ้ง แผ่นไล่ลม ตลับเมตร คัตเตอร์ ดินสอ ถาด ลูกกลิ้งทาสี แผ่นรองกันเปื้อน ส่วนเกียงจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนที่สองเป็นการเตรียมผนังค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะใช้ตลับเมตรนะคะ วัดความสูงของผนังนะคะ เพื่อดูว่าเราจะต้องตัดวอลเปเปอร์เนี่ยความสูงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นำตัววอลเปเปอร์เนี่ยมาวัดความกว้าง เพื่อที่จะทราบว่าเราจะต้องตัดแผ่นวอลเปเปอร์ทั้งหมดเนี่ยกี่แผ่นค่ะ มาสู่ขั้นตอนที่สามกันค่ะ เป็นการผสมกาวผงนะคะ กาวผงนะคะ ครึ่งถุงนะคะ ต่อน้ำ สองจุดห้า ลิตรค่ะ ให้คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมีความเหนียวคล้ายกับแป้งเปียกค่ะ ถ้าเกิดข้นเกินไปนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เป็นการตัดวอลและการทากาวค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ วัดขนาดแล้วก็ตัดวอลเปเปอร์ด้วยการใช้ความสูงจากผนังจากขั้นตอนที่สองที่เราทำการวัดไว้นะคะ และเผื่อเศษอีก สิบ เซนติเมตรนะคะ เพื่อกันความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ให้เพื่อนๆนำแผ่นที่สองนะคะ ต่อลายให้ตรงกับแผ่นที่หนึ่งนะคะ ไล่ต่อลายไปเรื่อยๆให้ครบทุกแผ่นเลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆตัดจนครบทุกแผ่นแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการทากาวค่ะ ให้เทกาวลงไปในถาดนะคะ แล้วก็นำลูกกลิ้งเนี่ยมาทากาวให้ทั่วบริเวณด้านหลังของวอลเปเปอร์เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พับแผ่นวอลเปเปอร์เข้าหากันสองครั้งนะคะ เพื่อกันฝุ่นที่จะมาเกาะที่กาวนะคะ ทำแบบนี้จนครบทุกแผ่นเลยนะคะ ขั้นตอนที่ห้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือการติดตั้งวอลเปเปอร์นั่นเองค่ะ ให้เราเริ่มจากการนำกาวลาเท็กซ์ผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะนำแปรงทาสีทาบริเวณขอบผนังด้านบนและด้านข้างได้เลยค่ะ เพื่อให้วอลเปเปอร์นะคะ ติดทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำวอลเปเปอร์แผ่นที่หนึ่งค่ะ ติดผนังให้ชิดกับขอบบนขอบล่างของผนังนะคะ แล้วก็นำแผ่นไล่ลมไล่ฟองอากาศออกให้หมดเลยค่ะ รีดให้เรียบนะคะ ให้เนียนไปกับผนังเลยค่ะ เพื่อนๆต้องหมั่นทากาวลาเท็กซ์บริเวณขอบข้างของวอลเปเปอร์ด้วยนะคะ เพื่อย้ำให้วอลเปเปอร์ติดแน่นทนนานไม่หลุดง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำวอลเปเปอร์แผ่นที่สองนะคะ ต่อลายให้ตรงกับแผ่นแรกได้เลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมทากาวลาเท็กซ์บริเวณขอบวอลเปเปอร์เสมอด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ใช้แผ่นไล่ลมนะคะ แล้วก็ลูกกลิ้งนะคะ กลิ้งไปมาบริเวณรอยต่อนะคะ ให้เรียบเนียนเป็นลายเดียวกันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ติดแผ่นสามแผ่นสี่ไล่ไปเรื่อยๆจนครบทุกแผ่นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนถ้าผนังห้องของใครนะคะ มีปลั๊กไฟนะคะ ให้ถอดกรอบออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดให้ตรงกับขอบปลั๊กไฟทั้งสี่ด้านได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่กรอบปลั๊กไฟคืนที่เดิมนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นไล่ลมนะคะ รีดบริเวณขอบให้เรียบเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ เก็บขอบบนล่างเศษวอลที่เหลืออยู่นะคะ ด้วยคัตเตอร์แบบนี้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะก็นำเฟอร์นิเจอร์เข้ามาตกแต่งได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจวอลเปเปอร์ติดผนังแบบนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ